ยี่สิบ แนวคิดสำคัญ พลังแห่งการให้และรับ Give and Take ข้อ หนึ่ง ผู้รับ Taker มีลักษณะพิเศษก็คือ ชอบเป็นฝ่ายรับมากกว่าการให้ โดยให้ความสำคัญกับผลประโยชน์ของตัวเอง มากกว่าความต้องการของผู้อื่น ผู้รับเชื่อว่าโลกใบนี้คือสถานที่ที่เต็มไปด้วยการแข่งขันแบบปลาใหญ่กินปลาเล็ก และถ้าอยากจะประสบความสำเร็จก็ต้องอยู่เหนือผู้อื่นให้ได้ ดังนั้นพวกเขาจึงแสดงความสามารถให้คนอื่นเห็น ด้วยการที่ชอบโปรโมทโฆษณาตัวเอง แล้วก็ยอมทำทุกวิถีทางเพื่อให้แน่ใจว่าจะได้รับความดีความชอบจากสิ่งที่ลงแรงทำ ผู้รับเนี่ยไม่ใช่คนไม่ดี เพียงแต่ว่าพวกเขาระมัดระวังแล้วก็ปกป้องตัวเองเท่านั้น ผู้รับมักจะมองโลกเป็นสนามแข่งขันที่ผู้ชนะจะต้องช่วงชิงจากผู้แพ้เท่านั้น ข้อ สอง ผู้ให้ Giver ค่อนข้างหายากในที่ทำงาน คนกลุ่มนี้ต้องการให้คนอื่นได้ประโยชน์ และชอบเป็นฝ่ายให้มากกว่าที่จะรับ ในขณะที่ผู้รับเนี่ยสนใจแต่ผลประโยชน์ของตัวเอง และคิดว่าคนอื่นจะให้อะไรกับพวกเขาบ้าง แต่ผู้ให้กลับสนใจแต่ผลประโยชน์ของคนรอบตัว และดูว่าคนเหล่านั้นต้องการอะไรจากพวกเขา อย่างไรก็ตาม ลักษณะของคนทั้งสองประเภทไม่ได้เกี่ยวข้องกับเงินทองแต่อย่างใด ทั้งผู้ให้และผู้รับไม่ได้แตกต่างกันในแง่ของจำนวนเงินนะครับ แต่แตกต่างกันที่การตอบแทนทัศนคติพฤติกรรมต่างๆ หากคุณเป็นผู้รับคุณจะช่วยเหลือคนอื่นเมื่อมีผลประโยชน์ แต่ถ้าเกิดว่าคุณเป็นผู้ให้ คุณอาจจะวิเคราะห์ต้นทุนและผลตอบแทนในแบบที่ต่างออกไป กล่าวก็คือ คุณจะให้ความช่วยเหลือเมื่อผลประโยชน์ที่ผู้อื่นได้รับมีมากกว่าที่คุณจะเสีย หรือไม่คุณก็อาจจะนึกไม่ถึงสิ่งที่จะเสียเลยแม้แต่น้อยครับ และให้ความช่วยเหลือโดยไม่หวังสิ่งตอบแทนใดๆ หากคุณเป็นผู้ให้ในที่ทำงาน คุณก็จะพยายามแบ่งปันเวลา แรงกาย ความรู้ ทักษะ และแนวคิดให้กับคนอื่น สรุปก็คือ ผู้ให้ชอบการให้คุณค่าต่อคนอื่น โดยไม่สนใจผลประโยชน์ คนประเภทนี้มีน้อยที่สุดครับ ข้อ สาม สิ่งที่คนส่วนใหญ่เป็นก็คือ มักจะทำตัวเป็นผู้แลกเปลี่ยน หรือ แมทเชอร์ โดยพยายามทำทุกวิถีทางเพื่อรักษาสมดุลระหว่างการให้และการรับ ผู้แลกเปลี่ยนจะยึดมั่นในหลักของความยุติธรรม เมื่อพวกเขาช่วยเหลือคนอื่น พวกเขาก็มักจะหวังสิ่งตอบแทน เพื่อรักษาผลประโยชน์ของตัวเอง ถ้าคุณเองเป็นผู้แลกเปลี่ยน คุณย่อมเชื่อมั่นในการยื่นหมูยื่นแมวครับ และความสัมพันธ์ของคุณก็จะอยู่บนรากฐานของการแลกเปลี่ยนผลประโยชน์อย่างเท่าเทียมกัน คนประเภทนี้มักจะเป็นคนส่วนใหญ่ในสถานที่ทำงานนะครับ เพราะว่ามีการแลกเปลี่ยนผลประโยชน์อยู่เสมอในการสร้างสายสัมพันธ์ ข้อ สี่ การให้ การรับ และการแลกเปลี่ยนคือรูปแบบพื้นฐานของการปฏิสัมพันธ์ทางสังคม แต่เส้นแบ่งของพฤติกรรมแต่ละแบบไม่ชัดเจนและไม่แน่นอน คุณอาจจะพบว่าตัวเองเนี่ยเปลี่ยนจากพฤติกรรมแบบหนึ่งไปอีกแบบหนึ่ง เมื่อเผชิญกับบทบาทและสภาพแวดล้อมที่แตกต่างกันไป และไม่ใช่เรื่องแปลกครับ ถ้าคุณจะทำตัวเป็นผู้รับเมื่อเจรจาต่อรองเงินเดือน และเป็นผู้ให้เมื่อคุณเนี่ยกำลังให้คำปรึกษาแก่คนที่ได้ประสบการณ์กว่า เพราะฉะนั้นบางครั้งคุณก็อาจจะเป็นผู้แลกเปลี่ยน เช่น แบ่งปันทักษะความรู้กับทีมของคุณกับเพื่อนร่วมงาน ซึ่งแน่นอนว่าเมื่ออยู่ในที่ทำงาน ผู้คนจะยึดพฤติกรรมแบบใดแบบหนึ่งเป็นหลัก ซึ่งก็จะเป็นตัวกำหนดสิ่งที่พวกเขาทำต่อคนส่วนใหญ่ ข้อ ห้า ในแง่ของการทำงาน พฤติกรรมทั้งผู้ให้ ผู้รับ ผู้แลกเปลี่ยน มีทั้งข้อดีและข้อเสียครับ โดยส่วนมากผู้ให้มักจะอยู่จุดต่ำสุดของบันไดแห่งความสำเร็จ ในสาขาวิชาชีพต่างๆ ผู้ให้มักจะตกเป็นฝ่ายเสียเปรียบเสมอ จริงอยู่ว่าพวกเขาเนี่ยมักจะเต็มใจช่วยคนอื่นก้าวหน้า แต่ก็ต้องแลกมาด้วยความสำเร็จของตัวเอง แต่น่าแปลกใจนะครับ ถ้าผู้ให้คือคนที่มักจะอยู่จุดต่ำสุด คุณสงสัยไหมครับว่าอะไรจะอยู่จุดสูงสุด ผู้รับหรือว่าผู้แลกเปลี่ยน คำตอบก็คือไม่ใช่ทั้งคู่ครับ เมื่อพิจารณาข้อมูลอีกครั้ง ก็ค้นพบว่าคนที่อยู่จุดสูงสุดก็คือผู้ให้เช่นเดียวกัน ข้อ หก เมื่อผู้ให้ประสบความสำเร็จ ความสำเร็จนั้นจะแพร่กระจายไปยังผู้อื่นด้วย ปกติแล้วถ้าผู้รับประสบความสำเร็จ ก็จะมีคนที่เสียผลประโยชน์จากความสำเร็จนั้น งานวิจัยแสดงให้เห็นว่า ผู้คนมักจะอิจฉาผู้รับที่เขาประสบความสำเร็จ และพยายามหาวิธีโค่นล้มพวกเขา ในทางกลับกัน ผู้ให้เมื่อประสบความสำเร็จ ผู้คนต่างให้กำลังใจและสนับสนุนอย่างเต็มที่ แทนที่จะโจมตี ความสำเร็จของผู้ให้ทำให้คนรอบตัวมีโอกาสที่ประสบความสำเร็จมากขึ้นต่อไปเป็นทอดๆ คุณจะเห็นได้ว่าความแตกต่างมันอยู่ตรงที่ความสำเร็จของผู้ให้สร้างคุณค่าให้กับผู้คนและสิ่งต่างๆรอบตัว ข้อ เจ็ด การสร้างเครือข่ายหรือว่า network ของผู้ที่เคยได้รับการให้อย่างไม่หวังผลตอบแทนจาก giver หรือผู้ให้ ซึ่งเครือข่ายส่วนใหญ่ก็มักจะเป็น matcher หรือผู้แลกเปลี่ยนที่พร้อมจะตอบแทนแก่ผู้ที่ทำดี และให้กับพวกเขาเมื่อมีโอกาสอยู่เสมอ แต่อย่างไรก็ตาม การสร้างเครือข่ายนั้นก็เป็นสิ่งที่ผู้รับเนี่ยต้องการเฉพาะผลประโยชน์ตัวเองเท่านั้น เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งสำคัญคุณจะต้องแยกแยะระหว่างผู้ให้ที่ให้อย่างเต็มใจ กับผู้รับที่เสแสร้งเพื่อหวังผลตอบแทน หรือผู้แลกเปลี่ยนที่หวังเพียงผลตอบแทน สรุปก็คือผู้รับมักจะคบหาคนด้วยผลประโยชน์เท่านั้น จึงจะลงมือทำบางอย่าง ส่วนผู้ให้มักจะสร้างเครือข่ายโดยให้ความช่วยเหลือผู้คนโดยไม่หวังผลตอบแทน ข้อ แปด ทำไม giver ถึงประสบความสำเร็จ เพราะว่าพวกเขาเนี่ยมีการช่วยเหลือกันแบบไม่หวังผลตอบแทน เช่น ตั้งกลุ่มอะไรบางอย่างเพื่อให้เป็นที่ปรึกษากัน สุดท้ายเนี่ยคนแปลกหน้าเนี่ยก็ได้รับประโยชน์จากกลุ่มนั้น สิ่งสำคัญคนส่วนใหญ่ในสังคมเนี่ยมักจะเป็นคนแลกเปลี่ยนครับหรือ matcher เมื่อมีคนมาช่วยเราเราก็รู้สึกว่าจะต้องช่วยตอบ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เราให้บางอย่างไป แล้วเราเจอคนที่เป็น matcher หรือแลกเปลี่ยนเนี่ยเขาก็จะตอบแทนเราคืนมาอะไรบางอย่างครับ ข้อ เก้า ผู้รับจะให้ความสำคัญกับค่านิยมในรายการดังนี้ ความมั่งคั่ง เงินและทรัพย์สิน อำนาจ และความสามารถในการควบคุมผู้อื่น ความสุข และการใช้ชีวิตอย่างสนุกสนาน การได้รับชัยชนะ และการทำผลงานได้ดีกว่าคนอื่นๆ ข้อ สิบ ผู้ให้จะมีความอบอ้อมอารี ทำให้ผู้อื่นมีสภาพความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น มีความรับผิดชอบ เป็นคนที่พึ่งพาได้ มีความยุติธรรมในสังคม ใส่ใจคนที่ด้อยโอกาสกว่า มีความห่วงใย และมีการตอบสนองต่อความต้องการของผู้อื่น ข้อ สิบเอ็ด คุณควรเต็มใจช่วยใครก็ตาม ที่ทำให้คุณเสียเวลาไม่เกิน ห้า นาที และแน่นอนว่าถ้าวันนี้คุณช่วยใครสักคน โดยไม่หวังสิ่งตอบแทน เชื่อว่าสักวันหนึ่ง คนอื่นก็จะคอยช่วยเหลือคุณในอนาคตเช่นเดียวกัน ข้อ สิบสอง ในเรื่องของการทำงานถ้าเกิดว่าคุณมีผู้รับเยอะมากในทีมเนี่ย ก็ไม่ต้องแปลกใจเลยนะว่างานนี้จะต้องมีการแลกเปลี่ยนผลประโยชน์อะไรบางอย่าง และคนที่เป็นผู้รับเนี่ยจะชอบฉายเดี่ยวด้วย พวกเขาไม่ค่อยสนใจทีมหรอกครับ พวกเขาเชื่อว่าพวกเขาเก่ง มีศักยภาพ แล้วก็ไปด้วยตัวคนเองได้ แน่นอนว่าคนที่เป็นผู้ให้เนี่ยต่างกันครับ เขาจะชอบการมีทีมเวิร์ก ต้องอาศัยกันและกัน และคนที่เป็นผู้ให้เนี่ยเขาจะดูเสียงส่วนรวมครับ แล้วก็เห็นแก่ประโยชน์สาธารณะมากกว่าประโยชน์ของตัวเอง แล้วก็ไม่เอาเปรียบใครด้วยนะครับ ถึงแม้ว่าจะต้องมีการร่วมมือกันทำงานเป็นกลุ่ม แต่ว่าคนส่วนมากก็ยังมีพฤติกรรม ชอบยกความดีความชอบให้กับคนเพียงคนเดียว ก็คือประเภทของผู้รับนะครับ ถ้าเกิดว่ามีผู้รับเยอะเนี่ย ความดีเป็นของฉัน ความชั่วเป็นของคนอื่นนั่นเองครับ เพราะผู้รับเนี่ยจะเห็นแต่ตัวเองเท่านั้น บางคนอาจจะเรียกว่าใช้เดี่ยวแล้วก็เห็นแก่ตัวนะครับ เวลามีงานอะไรสำเร็จเนี่ย ฉันนี่แหละเป็นคนทำนะ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นผู้ให้นะครับ เขาจะคิดว่าโอเค ทุกอย่างมาสำเร็จเนี่ย เพราะว่าทีมนะ ฉันก็ยกผลงานให้กับทีมเลยละกัน แล้วก็ขอบคุณทุกคนด้วย เห็นไหมครับ มีความแตกต่างกันมากๆ ระหว่างผู้ให้และผู้รับ ที่สำคัญ ถ้าในทีมคุณมีผู้ให้เยอะเนี่ย จะมีการเรียนรู้ที่จะรับฟังคนอื่น ถ้าเกิดว่ามีล้มเหลวผิดพลาดก็ให้อภัยกันและกัน เห็นอกเห็นใจกันครับ แล้วก็มีความรับผิดชอบมากขึ้น ถ้าเกิดว่ามีผู้รับเยอะนะครับ ตัวใครตัวมัน ข้อ สิบสาม ผู้ให้เชื่อมั่นในศักยภาพของคนทุกคน และพวกเขามักจะให้โอกาสกับคนทุกคนด้วย และที่สำคัญยังผลักดันและเป็นแรงบันดาลใจด้วยนะครับ ผู้ให้จะสร้างความเชื่อให้คนอื่นเกิดปาฏิหาริย์ขึ้นได้ในการลงมือทำอะไรบางอย่าง เพราะว่าผู้ให้เนี่ยจะกระตุ้นความเชื่อมั่นของทุกคน อีกทั้งยกระดับการเรียนรู้และการทำงาน และพัฒนาการของทีมงานและทุกคน ผู้ให้เนี่ยเป็นคนที่มองเห็นโอกาสในการที่จะสอนทุกคนให้เรียนรู้พัฒนาตัวเอง และผู้ให้มักจะคอยกระตุ้นความเชื่อมั่นของทุกคนเพื่อส่งผลให้ทุกคนเนี่ยทำงานได้ดีขึ้น ความเชื่อของผู้นำที่เป็นผู้ให้ สามารถทำให้เกิดสิ่งมหัศจรรย์ขึ้นในสภาพแวดล้อมอื่นๆ แน่นอนว่าถ้าเกิดว่าคุณมีผู้นำเป็นผู้ให้ เขาจะให้โอกาสคุณ แล้วก็ไม่โทษคุณด้วย เพราะพวกเขาเชื่อว่าถ้ามัวแต่โทษกัน ไอ้สิ่งเหล่านี้เนี่ยก็จะเป็นผลกระทบต่อทุกคน ซึ่งทำให้งานมันเสียไป หรือว่าทำให้การพัฒนาตัวเองเนี่ยมันพังลงไปได้ ข้อ สิบสี่ ผู้แลกเปลี่ยนมักจะมีความพร้อมที่จะทำเรื่องที่พวกเขาเนี่ยได้มีการแลกเปลี่ยนผลประโยชน์ เมื่อเพื่อนร่วมงานหรือว่าผู้ใต้บังคับบัญชาแสดงให้เห็นว่าตัวเองเนี่ยมีศักยภาพสูง ผู้แลกเปลี่ยนก็จะพยายามอย่างเต็มที่ เพื่อสนับสนุนแล้วก็ให้กำลังใจพวกเขา แต่ความผิดพลาดของผู้แลกเปลี่ยนอยู่ที่ พวกเขาเฝ้ารอสัญญาณของความมีศักยภาพมากจนเกินไป เนื่องจากว่าผู้แลกเปลี่ยนเนี่ยไม่ชอบการเสี่ยง พวกเขาจึงไม่ค่อยสนับสนุนใครจนกว่าจะเห็นหลักฐานว่าคนคนนั้นเนี่ยมีแววรุ่งจริงๆ ด้วยเหตุนี้พวกเขาจึงพลาดโอกาสในการพัฒนาคนที่อาจจะไม่ได้ฉายแววแสดงศักยภาพนั้นออกมาในตอนแรก แต่สำหรับผู้ให้จะไม่รอสัญญาณที่บ่งบอกถึงศักยภาพ เนื่องจากว่าผู้ให้พวกเขาไว้ใจคนง่าย มองโลกในแง่ดี มีแนวโน้มที่จะเล็งเห็นศักยภาพในตัวของคนทุกคน ไม่ว่าจะอยู่ตำแหน่งหัวหน้า ผู้จัดการ ผู้ให้คำปรึกษา ใครก็แล้วแต่ ผู้ให้เชื่อว่าทุกคนเนี่ยล้วนมีพลังซ่อนเร้นอยู่ในตัว และแน่นอนว่าเขาก็ให้โอกาสทุกคน ผู้ให้มองว่าคนทุกคนมีพรสวรรค์ และผู้ให้เนี่ยจะพยายามดึงศักยภาพคนเหล่านี้ออกมาให้ได้มากที่สุด โดยการกระตุ้นความคิดและความเชื่อมั่น จะเรียกได้ว่าเพชรในตม ซึ่งรอวันที่จะถูกค้นพบและเจียระไน ผู้ให้เนี่ยเขาก็จะเล็งเห็นในจุดนี้ แล้วก็ปั้นผู้คนขึ้นมา โดยที่ไม่คิดว่าจะได้รับผลตอบแทนอะไร ซึ่งถือเป็นจุดเริ่มต้นของการสร้างชีวิตปาฏิหาริย์ให้กับตัวเองและผู้อื่นด้วย ข้อ สิบห้า ผู้นำที่เป็นผู้ให้มักจะเป็นคนที่ไม่ได้จดจ่อว่าคนคนนั้นเนี่ยเก่งหรือไม่เก่ง คนที่เราอยากจะพัฒนา แต่จะสำรวจความเป็นไปได้ แล้วก็สร้างกิจกรรม ให้คนที่เขาพัฒนาตัวเองเนี่ยรู้สึกว่าสนุกแล้วก็มีแรงจูงใจที่จะทำ สิ่งสำคัญคือเราจะต้องเบนเข็มให้คนเนี่ยสนใจเรื่องที่เราอยากจะให้เขาทำ และทุ่มเทเวลาฝึกฝนอย่างเต็มใจ ไม่ใช่ว่ามีแรงต่อต้าน มีแรงเย้ายวน แล้วก็ไปมองหาแต่คนที่มีพรสวรรค์ตั้งแต่เกิด แต่ผู้ให้จะรู้ว่าคนทุกคนเนี่ยล้วนมีศักยภาพสามารถพัฒนาได้ ผู้ให้มักจะพุ่งเป้าไปที่การหมั่นสร้างแรงจูงใจให้กับคนที่ตัวเองอยากจะพัฒนา เพราะว่าแรงจูงใจเนี่ยอาจจะสำคัญกว่าพรสวรรค์ เพราะถ้าเกิดว่าไม่มีแรงกระตุ้น คนอื่นเนี่ยก็ไม่อยากจะทำ คนที่เป็นผู้ให้เนี่ยสามารถกระตุ้นให้คนอื่นเนี่ยขยันแล้วก็เตรียมตัว ก่อนที่จะลงมือทำอะไรบางอย่างได้เสมอ จะเรียกได้ว่าทำให้คนคนหนึ่งเนี่ยมีความสุขกับการรับผิดชอบตัวเองได้ดี ผู้ให้จะเต็มใจที่ผลักดันคนอื่น ทำให้คนอื่นเนี่ยพยายามอย่างเต็มที่ และก้าวข้ามขีดจำกัดของตัวเอง สิ่งสำคัญก็คือเป็นการปลูกฝังให้คนอื่นเนี่ยมีมุมานะ มีการพัฒนาตัวเอง และทำให้ทุกอย่างที่กำลังฝึกเนี่ยมันดูน่าสนใจ คนทุกคนเนี่ยที่มีผู้นำเป็นผู้ให้ จึงมักจะมีแรงจูงใจที่ดีในการลงมือทำ ข้อ สิบหก ผู้ให้มักจะพูดจานุ่มนวลและแฝงไปด้วยความเด็ดขาด และมีวิธีถ่อมตัวเพื่อโน้มน้าวใจผู้อื่น ผู้ให้มักจะใช้การสื่อสารที่อ่อนน้อม และเน้นประโยชน์ของคนที่เขาร่วมสนทนาด้วย การโน้มน้าวใจผู้อื่นมีอยู่สองวิธีได้แก่ การแสดงอำนาจและการสร้างความเคารพนับถือ เมื่อมีอำนาจเราจะสามารถโน้มน้าวใจผู้อื่นได้ เพราะพวกเขามองว่าเราเข้มแข็ง ทรงพลังและอยู่เหนือกว่า แต่เมื่อได้รับความเคารพนับถือ เราจะสามารถโน้มน้าวใจผู้อื่นได้ เพราะพวกเขายกย่องชื่นชมเรา การโน้มน้าวใจทั้งสองนี้มีความเกี่ยวข้องกับการเป็นผู้ให้ ผู้รับ และผู้แลกเปลี่ยน ผู้รับให้ความสนใจและเชี่ยวชาญการแสวงหาอำนาจ พวกเขาสร้างคุณค่าให้ตัวเองด้วยการทำตัวเหนือกว่าผู้อื่น ผู้รับทำตัวเองให้ดูมีอำนาจด้วยการสื่อสารแบบทรงพลัง นั่นก็คือพวกเขาจะพูดด้วยน้ำเสียงที่หนักแน่น ขึ้นเสียงเพื่อแสดงอำนาจ ใช้การฟันธงเพื่อแสดงถึงความมั่นใจ ป่าวประกาศความสำเร็จของตัวเอง แล้วก็ยังมีท่าทีที่เชื่อมั่นและภาคภูมิใจ ผู้รับเนี่ยมักจะแสดงให้เห็นถึงความเข้มแข็ง มีภาษากายที่ดูน่าเกรงขาม อย่างเช่น กางแขน กางขา หรือว่ามีการท้าทาย ผู้รับเนี่ยมักจะแสดงตัวได้ดีกว่าผู้ให้ ในแง่ของการทำให้ตัวเองเนี่ยดูน่าเกรงขาม และนั่นเป็นแนวทางที่ยั่งยืนที่สุดในการโน้มน้าวใจผู้อื่นหรือเปล่า คำตอบก็คือไม่ครับ เพราะว่าถ้าอีกฝ่ายเนี่ยเขารู้สึกว่าเขาสงสัย เขาไม่แน่ใจ ถึงแม้ว่าเราเนี่ยจะพยายามใช้อำนาจเท่าไหร่ในการเข้าไปครอบงำอีกฝ่าย พวกเขาเนี่ยก็จะยิ่งต่อต้านมากขึ้น เพราะฉะนั้นเมื่อฝ่ายหนึ่งแสดงให้เห็นว่าตัวเองมีอำนาจมากกว่า อีกฝ่ายย่อมถูกบีบบังคับให้ตัวเองยอมรับการมีอำนาจน้อยกว่า เพราะฉะนั้นผู้คนก็จะไม่ชอบ เพราะฉะนั้นเวลาที่ผู้รับเนี่ยเขาไปเจอใครที่มีอำนาจมากกว่า พวกเขาก็ยอมเสี่ยงที่จะสูญเสียความน่าเชื่อถือตัวเองไป แน่นอนครับ ความเคารพนับถือไม่เป็นแบบนั้น เพราะเราสามารถยกย่องชื่นชมใครก็ได้ โดยไม่มีขีดจำกัด ความเคารพนับถือก็เลยมีคุณค่าที่ยั่งยืนกว่า และเป็นประโยชน์ไม่น้อย หากเราหันมาพิจารณากันว่า คนเราต้องได้รับความนับถือกันได้อย่างไร และสิ่งที่ตรงกันข้ามกับการสื่อสารแบบทรงพลังของผู้รับก็คือ การสื่อสารแบบไร้พลังครับ คนที่สื่อสารแบบนี้จะไม่พูดด้วยน้ำเสียงหนักแน่น ชอบแสดงความลังเลไม่แน่ใจ พึ่งพาคำแนะนำจากคนอื่น ลักษณะของคนพูดแบบนี้แสดงให้เห็นถึงจุดอ่อนและข้อบกพร่องตลอด อีกทั้งยังมีความไม่แน่นอนด้วย แต่เชื่อเถอะครับว่าผู้คนคาดหวังให้เราสื่อสารอย่างทรงพลังมากกว่า เราถูกสอนมาว่าผู้นำที่ยิ่งใหญ่ใช้การพูดอันทรงพลัง และถ้อยคำอันทรงพลัง เพื่อถ่ายทอดความคิดตัวเองออกมาด้วยความหนักแน่น หากเราเนี่ยใช้การสื่อสารแบบไร้พลัง เราย่อมตกเป็นฝ่ายเสียเปรียบในการโน้มน้าวใจผู้อื่น ซึ่งแน่นอนว่ามันไม่ใช่เรื่องจริงเสมอไป สิ่งสำคัญคือคุณจะต้องรู้ว่า ถ้าเราต้องการเปลี่ยนโหมดตัวเองมาเป็นผู้ให้ เช่น ไม่ว่าจะเป็นการนำเสนอ การขาย การจูงใจ การเจรจาต่อรอง ผู้ให้จะใส่ใจกับมุมมองและผลประโยชน์ของคนอื่น ผู้ให้มักจะเป็นฝ่ายตั้งคำถามมากกว่าเป็นฝ่ายตอบ พูดแบบแบ่งรับ แบ่งสู้ แทนที่จะฟันธง ยอมรับจุดอ่อนของตัวเอง แทนที่จะเน้นย้ำจุดแข็ง และแสวงหาคำแนะนำ แทนที่จะยัดเยียดความคิดตัวเองให้กับคนอื่น ผู้ให้มักจะตั้งคำถาม ขอคำแนะนำ แล้วก็ขอการมีส่วนร่วม ไม่อวดตัวเองว่าเก่งจนเกินไปเพื่อทับถมใคร นี่แหละครับ เป็นประโยชน์ของการสื่อสารที่ดี สิบเจ็ด ผู้ให้ที่ประสบความสำเร็จ ส่วนมากจะเป็นคนที่มีความสัมพันธ์ที่ดี มีการร่วมมือกับผู้อื่น มีการสื่อสาร มีการโน้มน้าวใจคน และช่วยให้ผู้อื่นบรรลุศักยภาพตัวเอง แต่ก็มีหลุมพรางนะครับ เพราะว่าผู้ให้เนี่ยเป็นคนหัวอ่อน และมักจะถูกเอาเปรียบได้อย่างง่ายดาย แถมยังไม่สามารถทำสิ่งที่ต้องการได้อีกด้วย ท้ายที่สุดเนี่ยก็จะลงเอยด้วยการหมดไฟ และไม่สามารถสร้างผลงานได้เลย สิ่งสำคัญคือผู้ให้ส่วนมากเนี่ย เวลาที่ให้คนอื่นเยอะเกินไป จนไม่ให้ตัวเองบ้าง บางครั้งเนี่ยก็จะหมดไฟเอาได้ ต่างกันกับผู้รับนะครับ ที่เขาใช้ผลประโยชน์เป็นตัวสร้างแรงจูงใจ เพราะฉะนั้นผู้ให้เนี่ยต้องการเห็นการให้ของตัวเองเกิดประโยชน์ต่อผู้อื่น แต่สิ่งสำคัญอย่าลืมให้กับตัวเองด้วยนะครับ แรงผลักดันอันยิ่งใหญ่ของมนุษย์มีอยู่สองแบบ ได้แก่ การคำนึงถึงผลประโยชน์ส่วนตัว และการคำนึงถึงผลประโยชน์ของผู้อื่น และผู้คนจะประสบความสำเร็จมากที่สุด เมื่อพวกเขาได้รับแรงผลักดันจากแรงขับเคลื่อนแบบผสม ถ้าผู้รับคือคนเห็นแก่ตัว ส่วนผู้ให้ที่ล้มเหลวคือคนที่ไม่นึกถึงตัวเอง ผู้ให้ที่ประสบความสำเร็จก็คือ ผู้ให้ที่นึกถึงใจเขาและใจเรา คนกลุ่มนี้จะให้ความสำคัญกับการนำเพื่อผลประโยชน์คนอื่น ขณะเดียวกันตัวเองก็มีความทะเยอทะยานในการทำเพื่อตัวเองด้วยเช่นเดียวกัน การให้แบบไม่นึกถึงตัวเองเลยจะทำให้คุณเนี่ยล้มเหลวได้อย่างง่าย เพราะสุดท้ายเนี่ยมันไม่มีผลลัพธ์อะไรเกี่ยวกับตัวคุณเลย เพราะฉะนั้นการนึกถึงใจเขาใจเราเนี่ยหมายถึงว่าเป็นฝ่ายให้มากกว่าที่ได้รับ แต่ก็ยังคงคำนึงถึงผลประโยชน์ของตัวเองด้วย โดยเลือกว่าจะเป็นฝ่ายให้เมื่อไหร่ ที่ไหน อย่างไร ให้ใคร แทนที่จะมองว่าผลประโยชน์ส่วนตัวและผลประโยชน์ของคนอื่นเนี่ยเป็นสิ่งที่ตรงกันข้าม ผู้ให้เหล่านี้เนี่ยถ้าเกิดว่าค้นพบวิธีที่จะเอาสองอย่างมาผสมผสานกัน จะเห็นว่าผู้ให้คำนึงถึงทั้งคนอื่นและตัวเองอย่างเหมาะสม พวกเขาย่อมมีความเสี่ยงน้อยลงที่จะหมดไฟและถูกเอารัดเอาเปรียบ สรุปก็คือผู้ให้จะไม่หมดไฟก็ต่อเมื่อเราเนี่ยเติมพลังด้วยการให้แล้วก็รับให้เป็น สิ่งสำคัญนึกถึงใจเขาใจเรา นั่นคือผู้ให้ที่ประสบความสำเร็จ ช่วยเขาแล้วก็ช่วยตัวเองด้วยนะครับ ข้อ สิบแปด คนส่วนใหญ่คิดว่าพวกเขามีความสุขกับการใช้เงินเพื่อตัวเองมากกว่า แต่ความจริงไม่ใช่เลย ถ้าคุณใช้เงินเพื่อตัวเอง คุณก็จะมีความสุขเท่าเดิม แต่ถ้าคุณใช้เงินเพื่อคนอื่น คุณจะบอกว่าตัวเองมีความสุขมากขึ้นอย่างเห็นได้ชัด นี่คือการให้แบบนึกถึงใจเขาใจเรา กล่าวก็คือ คุณมีสิทธิเลือกคนที่คุณเนี่ยจะให้ความช่วยเหลือได้ และมันก็จะส่งผลดีต่อตัวคุณ ด้วยการทำให้คุณเนี่ยมีชีวิตที่มีความหมาย มีอารมณ์ดีขึ้น นักเศรษฐศาสตร์เรียกความรู้สึกนี้ว่าความอบอุ่นจากการให้ หลักฐานทางประสาทวิทยาแสดงให้เห็นว่าการให้กระตุ้นสมองส่วนที่ควบคุมความสุขและการรับรู้ความหมายได้จริงๆ มันจะทำให้ชีวิตของเรามีความสุขและรู้สึกว่าชีวิตมีจุดมุ่งหมายเมื่อเราทำประโยชน์ให้กับคนอื่น การทำประโยชน์ที่ว่านั้นไม่ใช่เพียงแค่เงินทองเท่านั้น แต่ยังหมายความรวมถึงการสละเวลาต่างๆด้วย ข้อ สิบเก้า เพื่อหลีกเลี่ยงการถูกโกงหรือถูกเอาเปรียบ เนื่องจากผู้ให้เนี่ยชอบไว้ใจคนอื่นมากเกินไป ชอบเห็นใจคนอื่น ขี้เกรงใจมากจนเกินไป จนอาจจะถูกเอาเปรียบได้ สิ่งสำคัญที่ต้องฝึกก็คือ ต้องรู้จักแยกแยะผู้ให้ตัวจริง ออกจากผู้รับ และก็นักสร้างภาพ ผู้ให้ที่อยากประสบความสำเร็จจะต้องรู้ว่า ใครมีแนวโน้มที่จะเอาเปรียบพวกเขาบ้าง และจงอย่าตัดสินใครจากบุคลิกภาพภายนอก เพราะบางคนเนี่ยดูอ่อนน้อมแต่ก็เป็นภัยคุกคาม บางคนเนี่ยดูไม่เป็นมิตร แต่ก็กลับใจกว้างสุดๆ ในเรื่องของการแบ่งปันเวลา ความเชี่ยวชาญ สายสัมพันธ์ต่างๆ ดูภายนอกเนี่ยบางคนอาจจะเป็นคนที่แข็งกร้าว แต่ภายในเนี่ยกลับจิตใจดีงาม คุณจะต้องสแกนหลายชั้นเลยทีเดียวครับ ถ้าเกิดว่าเจอคนที่เขาเนี่ยมีความปรองดอง มีความอบอุ่นเป็นกันเอง คุณก็เน้นช่วยเหลือคนเหล่านี้จะดีกว่า เพราะว่าบางครั้งเนี่ยถ้าเราทำดีผิดคนก็อาจจะมีผลลัพธ์ที่ไม่ค่อย work เท่าไหร่นะครับ แต่อย่างที่บอกครับผู้ให้เนี่ยเป็นคนที่ชอบให้โอกาสคน เพราะฉะนั้นเวลาที่เจอคนเอาเปรียบเนี่ยบางครั้งเนี่ยก็อาจจะมีการให้โอกาสบ้าง ไม่ใช่เรื่องผิดครับที่เราเนี่ยจะให้โอกาสใครบางคน เพื่อให้เขาแสดงความเป็นมิตรกับเราไม่เอารัดเอาเปรียบ แต่สุดท้ายนะครับ ผู้ให้เนี่ยจะต้องมีสัญชาตญาณในการคัดกรองความจริงใจด้วย ถ้าเกิดว่าให้โอกาสแล้วเนี่ยพวกเขาเนี่ยไม่สามารถใช้มันเป็นประโยชน์ในการที่ได้รับโอกาสจากเรา ก็ต้องจบครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าไปเสียดาย คนที่เป็นผู้ให้เนี่ยมักจะถูกเอาเปรียบ เมื่อให้โอกาสอยู่เสมอซ้ำแล้วซ้ำเล่าครับ เพราะฉะนั้นให้โอกาสแต่ก็จบให้เป็นนะครับ จงใช้กลยุทธ์ตาต่อตาฟันต่อฟันแบบใจกว้าง ซึ่งกฎมีอยู่ว่าจงอย่าลืมเวลาที่มีคนทำดีด้วย แต่จงให้อภัยถ้าเขาทำชั่วบ้างเป็นบางครั้ง คุณอาจจะเริ่มต้นด้วยการให้ความร่วมมือไปเรื่อยๆ จนกระทั่งอีกฝ่ายเริ่มพยายามเอาชนะคุณ และคุณก็เห็นท่าแท้ของเขา และเมื่อเขาทำแบบนั้น แทนที่คุณจะตอบโต้ด้วยการเอาชนะกลับทุกครั้ง ลองเปลี่ยนเป็นพยายามเอาชนะแค่สองในสามครั้ง และให้ความร่วมมือทุกหนึ่งในสามครั้ง นอกจากวิธีนี้จะช่วยให้เราเนี่ยไม่ต้องห้ำหั่นกันกับอีกฝ่ายมาก มันยังปกป้องเรา ป้องกันไม่ให้เราเนี่ยถูกคนอื่นเอาเปรียบด้วย ข้อ ยี่สิบ เราจะให้มากขึ้นเมื่อเรารู้สึกเป็นส่วนหนึ่งของชุมชน หากอยากส่งเสริมการให้ ควรส่งเสริมความรู้สึกเป็นส่วนหนึ่งของชุมชน เช่น การตั้งเป้าหมายร่วมกัน การสร้างเวทีแห่งการแลกเปลี่ยน การทำการประเมินของผู้ให้ ผู้รับ และผู้แลกเปลี่ยน การให้โอกาสคนในองค์กรได้ปรับแต่งผลงานตัวเองให้สอดคล้องกับเรื่องที่พวกเขาต้องการ การตั้งชมรมต่างๆ การสร้างกลุ่มที่ให้ทุกคนที่สนใจในเรื่องนั้นเนี่ยเข้ามาอยู่กลุ่มเดียวกัน การส่งเสริมการแสดงความคิดเห็น หรือการให้ความช่วยเหลือถ้าเกิดว่ามีกิจกรรมที่ใช้เวลาไม่เกิน ห้า นาที เอาง่ายๆครับ ทำให้คนในทีมหรือว่าคนในกลุ่มบริษัทคนเนี่ยมีการแลกเปลี่ยนมากที่สุด เพื่อสร้างวัฒนธรรมและก็สังคมที่ดี ประเด็นที่น่าสนใจก็คือ ผู้ให้ ผู้รับ ผู้แลกเปลี่ยนเนี่ยจะสามารถซึมซับความเป็นผู้ให้ได้ แต่ก็ยังมีความแตกต่างระหว่างผู้ให้ผู้รับอยู่ดี ทั้งนี้ก็อยู่ที่วัฒนธรรมหรือว่าการสร้างสภาพแวดล้อมของกลุ่มด้วยนะครับ ไม่ใช่แค่ผู้รับเท่านั้นที่ได้ประโยชน์ แต่ผู้ให้ก็ได้ประโยชน์เช่นเดียวกัน แถมยังได้มากกว่าในทุกๆด้าน และเมื่อยิ่งให้ก็ยิ่งประสบความสำเร็จมากขึ้นด้วย และนี่ก็เป็นสรุปสั้นแนวคิดสำคัญ พลังแห่งการให้และรับ หากมีข้อผิดพลาดประการใด ขออภัยด้วยนะครับ Motivation Podcast สวัสดีครับ